สามเลนสามมุมครั้งแรกกับที่สุดของกล้องวงจรปิดที่ให้มาถึง สาม กล้องในตัวเดียว IP Triple Cam สุดยอดกล้องติดบ้านไร้จุดบอด ที่ให้ได้มากกว่ากล้องติดบ้านธรรมดาธรรมดาทั่วไป ตรวจจับการเคลื่อนไหวซูมไกล สิบหก เท่า ติดตั้งง่ายใน สามสิบ วินาที จะติดกล้องหลายตัวไปทำไม ภาพก็ไม่ครอบคลุม แถมราคาต่อตัวก็ยังแพงอีก ต้องนี่เลย นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของวงการ ตัวเดียวจบ เพราะมีถึง สาม กล้องในตัวเดียว ที่ให้ความคมชัดเก็บครบทุกมุมบ้านโดยละเอียดสูงสุด คมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่ต้องเปลืองเงินติดหลายตัว กล้อง สอง ตัวบนเป็นกล้องมุมกว้าง เก็บภาพด้านหน้าได้ครอบคลุมถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เหมาะมากสำหรับดูตำแหน่งสำคัญที่ไม่ต้องการพลาดเหตุการณ์อย่างประตูทางเข้าโกดังหรือทางเดินที่มีคนผ่านบ่อยๆ ส่วนกล้องตัวล่างสามารถหมุนได้รอบทิศทางถึง สามร้อยห้าสิบ องศา ที่มาพร้อมระบบหมุนตามไม่ให้คลาดสายตา และจะแจ้งเตือนเข้ามือถือของคุณทันที และที่พิเศษยิ่งกว่า กล้องตัวนี้ยังมีโหมด เอ ไอ เปิดไฟอัตโนมัติเมื่อตรวจพบการเคลื่อนไหว เห็นภาพสีทุกเวลาผ่านไฟ แอล อี ดี และอินฟราเรดรวมกันถึง สิบสี่ ดวง พร้อมส่งเสียงเตือนดังผ่านตัวกล้อง ปลอดภัยไร้กังวลกันน้ำกันฝนทนแดด ไม่ว่าฝนจะตกหนัก หรือพายุลมก็ไม่สะเทือน จะติดในบ้านหรือนอกบ้านก็หายห่วง กล้องตัวนี้ไม่มีเน็ตก็สามารถใช้งานได้ พร้อมการติดตั้งแสนจะง่ายใน สาม ขั้นตอน หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Hubsimet สอง กดไปที่ เอ พี Connection สาม เลือก Wi-Fi ของตัวกล้อง เพียงเท่านี้ก็สามารถดูภาพผ่านมือถือได้ทันทีง่ายๆ ใช้เวลาไม่ถึง สามสิบ วินาที หรือถ้าต้องการดูภาพออนไลน์ผ่านมือถือได้ทุกที่ ก็สามารถเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ได้อีกด้วย พิเศษเฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้ หนึ่งร้อย ท่านแรกเท่านั้น สามเลน สามมุม คุ้มสุดในไทย สำหรับคนที่ซื้อวันนี้ เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษจากราคาปกติ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ลดพิเศษเหลือเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท พร้อม เอส ดี card สามสิบสอง กิกพร้อมใช้งาน ย้ำ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เท่านั้น